ปลูกไว้หลังบ้านเนาะกล่องหนึงไว้กินในเฮือนครัวเฮือนเจ้าของน่ะแหมง่ายแฮงบ่ได้รดน้ำบ่ได้ต้องมาถอนหญ้าบ่ต้องมาพรวนดินอีก
แม่น แม่น
ปล่อยถิ่มไว้เลยไอ้กวางเนาะ
ปล่อยทิ้งไว้เลย
เฮาบ่ต้องไปซื้อ5บาท10บาทเนาะไอ้กวางเนาะ
พูดนะ ถ้าปลูกเป็นกิจการเลยนะปลูกขายนี่ต้นประมาณนี้แหละที่ไอ้แม่ค้าต้องการ
จ้ะ
แม่นคือแบบครบ1 เดือนมันกำลังพอดี
จ้ะ เอา
บ่ต้องปล่อยไว้แก่นะสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับเนี่ย
แม่นเมื่อวานนี่ไปสั่งเบิ่งแล้วกล่องหนึงนี่
แม่นครับ กล่องหนึงได้เท่าไหร่
โลครึ่ง
โลครึ่ง
เออคุ้มบ่
อันนี้เป็นพันธุ์หอมบัวเลยครับ เขาจะแตกก้อไปเรื่อยครับเขาจะบ่ลงหัวเนาะ ครับหลังจากที่ได้ต้นพันธุ์มาแล้วเนาะผมก็จะมาตัดใบเขาออกเนาะครับเนาะ จะครึ่งหนึ่ง เอาแค่นี้แล้วก็ตัดรากเขานำ ผมก็จะตัดรากเก่าเขาออกให้เขาแตกรากใหม่ครับเขาแตกรากแตกก้อใหม่เพราะว่าผมจะปลูกนี่ผมปลูกแค่ต้นเดียวต้นเดียวต่อภาชนะ ผมเตรียมแล้วเลยหลังจากนี้ก็จะมีถั่วเขียวเราจะมาตัด นี่เนาะ นี่ก็ตัด ถั่วเขียวเขาผมมีรูนะครับเนาะเขาก็ตัดออกก่อน
จ้ะ
นี่ครับ ผมจะตัดออกก่อน นี่ประมาณนี้หลังจากนี้ผมก็จะเตรียมฟองน้ำครับเพื่อยึดลำต้น
จ้ะ
ยึดลำต้นหอมแดงออกมาครับนี่แล้วก็ห่อ ยัดลงไปครับ
ให้
ยัด
แต่รากโพมันบ่ไอ้กวาง
ไอ้รากโพถ้วยออกมาแค่นั้นเองครับ ถ้วยเขียวนี่สำคัญเด้อครับเด้อให้โพแค่นี้ให้เขาลากโพ ถ้วยออกมาแค่นี้พอ
จ้ะ
ทีนี้เวลาเติมน้ำนะครับเด้อสังเกตเวลาเติมน้ำเขาให้น้ำน่ะน้ำมันน้ำในกองโฟมเขามาแตะ
จ้ะ
แค่รากแค่นั้นพอ
จ้ะ
บ่ต้องให้ถั่วมือมาฮอดทีเด้อครับเด้อ
จ้ะ
ครับหลังจากที่เขาเตรียมพันหอมเรียบร้อยเนาะที่ก็มาเตรียม กองโฟม นี่ก็ ถุงคุ้มกองครับเขาก็คุ้มเลย
จ้ะ
แบบนี้ง่ายครับแบบนี้ถุงนี้ สามารถสวมกองได้เลย
บ่ต้องตัดน้อยก่อนเนาะ
แม่น แบบนี้ง่ายแฮะ หลังจากนี้เขาก็เตรียมปุ๋ย AB ครับ
จ้ะ
นี่แหละหัวใจหลักเลยครับปุ๋ย AB ปุ๋ย A 1ถ้วยตวง ตามด้วยปุ๋ย B ครับ1ถ้วยตวง หลังจากนี้ผมก็จะเติมน้ำครับ เรือพี่น้องจะเติมน้ำก่อนก็ได้เด้อครับเด้อเติมน้ำก่อนแล้วค่อยมาเติมปุ๋ยที่หลังก็ได้
จ้ะ
นะครับกับมาคนที่หลังก็ได้ครับอันนี้ที่ผมแบบว่า
จ้ะ
เปิดน้ำใส่เลยนะ
คนกับน้ำเลยคนกับสายยางเลย
แม่มันก็ง่ายครับนี่แบบนี้
จ้ะ
ผมก็เติมปุ๋ยลงไปก่อนมันก็คนแบบนี้ มันก็ง่าย ถ้าพี่น้องถ้าบ้านพี่น้องมีเป็นน้ำ ประปาเนาะก็ให้พักไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
สัก1 วัน 2 วัน 3 วันก็ได้ครับแล้วแต่พื้นที่เนาะครับ
จ้ะ
พื้นที่ใดที่แบบมีคลอรีนหลายๆแบบมีกลิ่นคลอรีนเนาะ
จ้ะ
แต่จะพักไว้หลายๆมื้อเนี่ยครับก็ใส่ได้เหมือนกันครับ
จ้ะ
ใส่ได้เหมือนกันขอให้เป็นน้ำสะอาดครับใส่ได้เหมือนกันครับ
จ้ะ
หลังจากนี้ก็เตรียมฝา ใส่ฝาที่เขามันพอดีกับถ้วยเขียวเนาะครับเนาะเหมือนที่เขาปลูกทั่วไปเลย
จ้ะ
อันนี้ผมเจาะ
15
15 รู แบบนี้มันก็จะปลูกได้ทั้งผักชีทั้งขึ้นฉ่ายนะครับทั่วไปเลยแบบนี้พอดีครับถ้วยเขียวครับ
จ้ะ
มาหย่อนพอดีเลย เติมน้ำให้เขามา
ถึง
มาโดนรากบนกระถางเนี่ยแค่นั้นเอง
จ้ะ
แล้วถ้าพี่น้องจะบ่เห็นนะครับนี่ประมาณนี้แล้วมาแตะน้ำมันจะแตะประมาณนี้ครับ
จ้ะ
นี่เห็นชัดๆเลย จะได้ยกฝาออกจะได้เห็นชัดๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ผมใส่แบบนี้พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะอันนี้มาเมืองไงเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เพิ่งลงใหม่ๆ
จ้ะ
ลงหมู่บ้านนี่เนาะอันนี้จะเป็นถ้วยเขียวนะครับถ้วย
เอาคือบ่ใส่ถ้วยขาวเอา
ถ้าถ้วยขาวนี่พูดถึงว่าถ้วยขนาดประมาณเนี่ย
จ้ะ
คือเขาจะแตกก้อนเต็มถ้วยปุ๊บเขาต้องดึงออกเลยว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นคือเขาจะแน่น
จ้ะ
แม่นเพราะว่าหอมบัวเลยนี่คือเขาจะ แตกก้อไปเรื่อยๆแม่นเขาจะแตกก้อไปเรื่อย
ก้อใหญ่เนาะ จ้ะ
จะมีปัญหา
ปลูกแล้วตายเป็นหยังคือตายมัน
มันตายอันว่าให้สังเกตด้วยครับเด้อมาเมืองใกล้ๆเอามาเมืองใกล้ๆตอนที่เขาย่อนลงเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เมืองระดับน้ำครับ
จ้ะ ว่ามันถึงบ่เนาะ
แม่นระดับน้ำนี่เอาเดี๋ยวผมดึงออกมาจากอันหนึ่ง ถ้าน้ำตัวอย่างที่ว่าเขาใส่ลงนี่ให้มันมาแตะเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
แตะน้ำแค่นี้เนี่ย
จ้ะ แค่นี้พอ
เห็นว่า ในกล่องเห็นว่า
จ้ะ
แค่นี้ได้ครับ
จ้ะ
ทีนี้ให้เขามาสังเกตเรื่อยๆนะช่วงแรกๆเพราะว่าเขายังไม่มีรากเห็นไหม พอตัดรากออก
จ้ะแมน
ก็นี่ที่น้ำเขาลดไปสักหน่อยนึงแล้วรากเขายังบ่มีรากเขายังสั่นว่าไงไป
จ้ะ
พอรากบ่ถึงปุ๊บ เขาก็ ตาย
จ้ะ
ตายตามที่พี่น้องถามมาเลยว่าเอาผักไอ้ปลูกหอมเราคือตาย
จ้ะ
นี่แหละ ประมาณถามเขาลงแล้วเพิ่มนี่1 สัปดาห์ได้ครับพยายามมามึงก่อน
จ้ะ จ้ะ
1 สัปดาห์มามึงก่อนมามึงเขาก่อน
จ้ะ
ถ้าน้ำเขาลดปุ๊บเขาบ่ต้องไปเติมปุ๋ยเขาได้เพราะว่าปุ๋ยเขาเติมไปแล้วรอบมันเข้มอยู่แล้วครับ
จ้ะ แมน จ้ะ
เพราะว่าหอมหมดเลยนี่เขาไม่ได้กินปุ๋ยหลายดอกครับ
จ้ะ
เขาก็แค่เติมน้ำเปล่าขึ้นมาให้มันเหมือนเขาปลูกใหม่อ่ะ
จ้ะ
เพราะว่ารากเขาอาจจะสั่นอยู่ประมาณได้1 สัปดาห์เนาะ พอหลังจากรากเขาเริ่มยาวแล้วปล่อยไว้จน
เราบ่ต้องมาเบิ่งอีกก็ได้
แมน
จ้ะ
แต่ว่าบางทีมันก็แบบบ่ลดเด้
จ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันที่ว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้ว ผ่านไปเดือนหนึ่ง
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่
จ้ะนี่ค่ะเนาะไอ้กว้าง หลังจากเดือนหนึ่งที่เฮาเฮ็ดคือจังซั่นเลย
แมนนี่เห็นว่าในตัวน้อย
แม่ นี่จ้ะ
ก็เหมือนที่ผมบอกไปเนาะครับเวลาเขาแตกก้อเขาจะมีพื้นที่จำกัด
แมน
แมนครับแต่สำหรับแบบว่าเขาแบบ กินอ่อนๆนั้นแสบเด้
จ้ะ
เวลาเอาไปรับประทานไปเฮ็ดเครื่องปรุงอย่างก็ตามแต่เอาไปกินนี่
แมน หรือพี่น้องสิปลูกไว้หลังบ้านเนาะไอ้กว้างกล่องหนึงไว้ถ้ากินในเฮือนครัวเฮือนเจ้าของน่ะแหม จ้ะ ง่ายแฮง เฮาบ่ต้องไปซื้อ 5 บาท 10 บาทเนาะ อ้ายกวางเนาะ นี่ เบิ่งติล่ะค่ะ
นี่
เห็นบ่ รากเพิ่น ผู้ใดปลูกแต่ในหยังนะ ในดินเนาะ บ่เคยเห็นรากเพิ่นเนาะ
เออ
แต่เนี่ย ได้เห็นทั้งใบ เห็นทั้งรากเด้ค่ะ นี่เห็นบ่ นี่
สวยงามแฮงเด้อครับ
แม่นค่ะ
สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับ
แม่น เมื่อวานนี้ไปสั่งเบิ่งแล้วกล่องหนึ่งนี่
กล่องหนึ่งได้เท่าไหร่
โลครึ่ง
โลครึ่ง
เออ คุ้มบ่
อ่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันพร้อมขยายแล้ว เห็นบ่นี่ บอกว่าคันปลูกในถ้วยปลูก แนะนำให้ใส่ถ้วยปลูกสีเขียว เพราะว่านี่เห็นบ่ เบิ่งขนาดถ้วยปลูกสีเขียว
มันก็สิแตกเองมัน
มันสิแตกเห็นบ่ เฮาก็ถิ่มไปเลยไง เพราะว่าถ้วยปลูกสีเขียวมันถืก เฮาก็ฉีกออกไปเลย เวลาสิขยาย เนี่ย
บ่แบบ
บัดทีนี้เฮาก็ฉีก ปลูกแบบนี้เนาะ จ้ะ ก็คือโดยปกติที่คนที่เขาปลูกขาย สังเกตเบิ่งดีๆ ว่าปลูกหอมแบบนี้ปลูกขายได้นะ
จ้ะ
เนาะ เพราะว่า 1 เดือน อันนี้ 1 เดือนจักมื้อนะ
5 วัน
1 เดือนกับอีก 5 วันก็เต็มแก้วแล้วเห็นบ่ครับ เฮาก็ฟ้าวขยาย แล้วก็ตัวที่เกินมาเฮาก็ขาย จ้ะ เออ จังซี่เนี่ย เฮาก็ขยายออกไปเลย เนี่ย อันนี้เฮาลงต้นเดียวแม่นบ่ ตอนนี้ได้จักต้นแล้ว 1 เดือนกับอีก 5 วัน ลงต้นเดียว ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้นแล้ว เห็นบ่ จากหนึ่งต้นเป็นแปด จังซี่เฮาก็เอาไปขยาย
ต้น 5 บาท
เออ แล้วแต่เฮา <laughs> เนี่ยนะ เฮาก็ขยายสิเนาะ เห็นบ่ ได้หลายถ้วยบ่
จ้ะ
เนี่ย ตอนลงเฮาก็ลงสิ แต่เฮาแบ่งแล้วเนาะ เนี่ย จากหนึ่งต้นเฮาก็สิได้เป็นแปดต้นจังซี่เนาะ เดือนหนึ่งเฮา
ก็สิได้หลายไง เฮาก็สิได้ขยาย ขยายไปเรื่อย
ๆ เนี่ย เอาไปกิน นี่ครับเนี่ย เออ เฮาใส่จังซี่ก็ได้ นี่
ถ้ามันคับเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้ ฟองน้ำ
ฟึบ อีก 1 เดือน หรือพี่น้องสิแบบว่าตัดถ้วยปลูกให้มันพอดีเนาะ
จ้ะ
แบบว่าบ่ต้องให้มันฮูใหญ่แฮงนะครับ เฮาก็หย่อนจังซี่ บ่ต้องใส่ฟองน้ำก็ได้
เออ
เนี่ย ฮากนี่ก็ตัดออกไปหลายๆ ก็ได้ นี่ เนี่ย จังซี่ก็ได้คือกัน เนี่ย จังซี่ก็หย่อนลงได้คือกัน เนี่ย แค่นี้
เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นหัวจังซี่ เฮาบ่ต้องซื้อหัวหอมกิน
นี่ เลยเนาะ เนี่ย ก็มาหย่อนลงนะครับ แค่นี้ปุ๊บ
จ้ะ
เบิ่งต้นนี่หลายแฮง
เด้อครับเด้อ เนี่ยครับ อีก 1 เดือนเฮาก็สิได้อีกจังซี่ ขยายไปเรื่อยๆ บ่มีจบ บ่มีสิ้นนะครับ บ่มีเน่า บ่มีเปื่อย หอมที่พี่น้องเห็นอยู่ในนี่ นี่คือขยายอยู่ในกล่องโฟมมา 2 ปีแล้วเด้ครับ เฮาถึงมั่นใจ ถึงสามารถบอกพี่น้องได้ว่า หอมพันธุ์เดียวที่ปลูกในกล่องโฟมบ่เน่าบ่เปื่อยก็คือหอมเลยนะครับ อยู่ในนี่มา 2 ปีแล้ว ขยายอยู่จังซี่แหละมา 2 ปีแล้ว ตั้งแต่เฮาเริ่มทดลองปลูกใหม่ๆ เลยนะครับ